เล่นตัวอะไรดีเล่นน้องแมวดีกว่า ชื่อ กิรีมั้ง สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Pet Simulator นะครับ ใช่ครับ มันชื่อว่า Pet Simulator นะ Pet Simulator นะ ซึ่งวันนี้นะครับจะมาไม่รู้นะครับว่ามันจะเล่นแบบอะไรนะครับ ก็เลยมาเล่นนะครับ วันนี้อยู่ดีมาเล่น Pet Simulator ไม่รู้มีอะไรนะ เป็นแมป ที่เราต้องเล่นสัตว์เลี้ยงนะครับ ดูสิมีอะไรบ้าง เฮ้ยเราเห็นมันมีเงินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปกดตรงนี้ดิ เป็นไง มันบอกให้เรากด คูณ5คอยคืออะไรอะ รอให้มันกดเสร็จก่อนแล้วกัน ทำไมกดช้าจังวะเนี่ย เงินคูณ5เหรียญ ถ้าได้แล้วมันจะมีอะไรอ่ะ ใครก็ได้ช่วยเราตีหน่อยเพื่อน ใครก็ได้ไม่มีคนช่วยเราตีเลย อุ้ยอุ้ยเงินเต็มเลย ดูเงินสิครับทุกคน พุ่งทะเลินเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมตัดตอนที่มันตีเสร็จนะ ตีเสร็จแล้วครับทุกคนเงิน700นะ ไป อันนี้อะไรอ่ะ มันพาเราจะพาเราไปไหนไหม เดี๋ยวก็ลองกดดูสิมีอะไรไหม อ๋อนี่กดลูกศรแล้วยังไงอู้ <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทุกคนดูสิ มีอะไรมันไหมเนี่ย อุ้ยมันพาเรามาตรงคริสต์มาสครับอุ้ยต้นคริสต์มาส เฮ้ยเงินเต็มเลย ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เหมือนมันอยากให้เราฟาร์มแฮะ แล้วเราก็ไปอีกจุดโลกหนึ่งครับ ฟาร์มก็ฟาร์ม เป็นไง ลองเล่นดูไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ฟาร์ม ให้ฟาร์มพวกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนั้นตู้นี่ มันมีตู้ด้วยครับ แต่เราเปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวกลับไปที่เดิมดีกว่าปะ เรากลับไปที่เดิม มีแค่นี้เพื่อนเราขอเทรด <laughs> นายจะเห็นอะไรกับเรา เฮ้ยให้จริงเหรอ เดี๋ยวผมลองดูนะว่าเขาจะเทรดกับเราไหมนะเฮ้ยสัตว์เลี้ยงแรด้วย ผมเคยเล่นมา เทรดก็เทรด เฮ้ยเทรดเหรอเยี่ยม ตอนนี้ผมเทรดกับเพื่อนสำเร็จแล้วนะครับดูสัตว์เลี้ยงใหม่สิ โคตรเท่อะ ไป เอาไปที่เดิม มาฟาร์มกันเถอะ หน้าสัตว์เลี้ยงน่ะดีน่าดูเลยนะ อุ้ย11 trillion เลยเหรอไป เดี๋ยวเรา ฟาร์มตรงนี้ดีกว่า ว่าเงินเยอะไหมอันนี้เปิดอะไรล่ะ อ๋อให้เราเปิดอ่ะเปิด มีอะไร ว้าวอุ้ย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  ทุกคนดูเงินดิ14 trillion ตอนไหนวะ โคตรเยอะ เปิดเลยมาลองเปิดสิ อ้ว แรงมาก ได้เงิน300,000นะครับเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งเลยแล้วกันนะเป็นจุดอะไร เดี๋ยวซื้อเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมตัดคลิปเลยแล้วกันนะว่าผมจะไปถึงไหนบ้าง ผมจะลองตัดคลิปดูนะว่าผมจะไปถึงไหนอ่ะเดี๋ยวผมตัดคลิปให้ดูนะ3ถ้าผมตัดคลิปอันนี้เสร็จผมจะไปไกลเลยนะโอเค3 2 1ปุ๊บ เปิดไปสักพักหนึ่งนะครับไปไกลเลยอะตอนนี้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ลองไปตรงนู้นบ้างสิเป็นอะไรอะโอ้โหใช้เงิน5 ล้านเลยเหรอเฮ้ยเงินพอแฮะไม่ลดเลยสักบาทหนึ่งไม่ลดเลยสักตัวหนึ่งอะ ตอนนี้ผมมี14 trillion นะครับ 14.34 trillion นะอุ้ย ทุกคนดูดิตรงนี้ใช้ billion เลยมีคนบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ไปโลก3นะครับ น่าจะใช่นะเพื่อนผมบอกนะว่าผมเคยเล่นมาก่อนเงี้ยก็เลยรู้ ที่ไปโลก3ใช่ไหม ตรงนี้เป็นที่ไปโลก3แบบเดี๋ยวเราไปตรงนู้นบ้าง ตรงไปข้างหน้าเลย ข้างหน้าเป็น 16.5 นะครับ 16.5 M 16 ล้านเท่ากับ16 ล้าน วิทุกคนก็จะถึงแล้วนะก็จะถึงความจริงแล้ว อันนี้อะไรอีกเนี่ย มาหยุดก่อนยังไงผมว่าผมน่าจะไปโลก2ได้แล้วแหละ อุ้ยอะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาเดินหลอก เหมือนมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ยังเท่าเดิมอ่ะปะ ไปครับ50 ล้านตรงเนี้ย ไปตรง50 ล้านเลยนะ ตรงนี้มีอะไรดูสิ เหมือนจะแหลกนะครับเกม เหมือนเกมจะแหลก เปิดเลยดีกว่า เฮ้ยตรงนั้นมีกล่องยักษ์เดี๋ยวไปตีมันดีกว่า เงินครับเปิดปั๊บ ไกลมาก โอ้เมืองลาวานี่สวยมาก ไปเลยแล้วกันนะ ตีกล่องดีกว่า เงินไปอุ้ย เร็วเกินไปไหม มันไปโคตรเร็ว ได้ million เลยนะได้เงินทีละ billion เยอะเกินไปปะ ไปเหอะ ยังไงเงินก็เยอะอยู่แล้วไป เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยนะเพื่อเปิดไปอะไร มันมีประตูอยู่นะเปิดไป 250M ก็250 ล้าน ก็เยอะนะเนี่ย เปิดแล้วนะ ปั๊บ ง่ายจังวะเกมนี้ เดี๋ยวเราไปโลกใหม่ดีกว่าครับ ปั๊บ ไปสิรีบไปเอ้ยที่ไหนเนี่ย โอ้โลกใหม่ของเราสวยมาก พูดไปพูดมามันก็แปลกๆนะ ไปครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันบ้างเลยดีกว่า เฮ้ยมันต้องใช้30,000นี่30,000เราไม่ใช่30,000ธรรมดาด้วยนะ สัตว์เลี้ยงใครวะ เฮ้ยทุกคนตัวใหม่เหรอผมได้อยู่ดีผมได้ตัวใหม่นะครับ ไปดีกว่า 3M และแป๊บเดียวภายในแป๊บเดียวได้ 3M ปั๊บเปิดเลยครับ เปิดได้แล้วครับฟรีไดมอนด์ อะไรอ่ะให้เราซื้อเหรอ80,000เปิดโอ้เปิดได้ด้วยแล้วต่อไปอ่ะ อันต่อไปโอ้500,000เปิดครับ เร็วมาก ต่อไป3 ล้าน เอ้า 3 ล้านเอ้า เท่าไหร่เนี่ยดูแป๊บ พันหมื่นแสนล้านก็ล้านนี่ถูกแล้วอ๋อเงินไม่พอ เดี๋ยวเราไปฟาร์มที่ซากุระดีกว่าครับ น่าจะเป็นซากุระใช่ไหมใช่ซากุระจริงด้วย ก็ยังปกติไม่มีอะไร ฮะชิวๆครับง่ายๆ easy easy ง่ายมาก5 ล้านแล้วเงินตอนนี้ เปิดครับเปิด ครับปุ๊บ เร็วมาก ทีละ70,000เหรอทำไมไม่ได้ทีละ70,000วะ ลองตีอีกกล่องนี้บ้างดีกว่า เปิดครับป๊อบโอ้ เงิน10 ล้านแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในอีกนะว่ามีอะไรอีกไหม กล่องนี่ ไม่เห็นมีกล่องยักษ์เลย ลองตีนี่มั่งดีวะอุ้ยอันนี้เยอะสุดแล้ว ตีโคตรเยอะเร็ว เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปอีกที่หนึ่งบ้างนะมันเป็นอะไรอ่ะ14 ล้านแล้วตอนเนี้ยน่าจะมี ที่ไปนะ ทางกลับอยู่ไหนอะนั่นไงเจอแล้ว ทางกลับนะครับ หยุด อะไรกล่อง เปิดแล้วนะ โอ้ย มันเป็นล้าน อุ้ยโอ้ดูเงินดิทุกคน60 billion แล้วนะ มาไปต่อเลยวันเดียวเล่นรวย เปิด โอเคเดี๋ยวเราเปิดอีกที่หนึ่งเลยแล้วกันนะ ลองเปิดนานๆเลยไหมเปิดแล้วค่อยไปเข้าไปดู อ่ะอันแรกปั๊บ อันสอง แป๊บ18 ล้าน เปิดง่ายเกินไปปะ66 ล้าน อ่ะสุดท้ายละ โอ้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  เปิดหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปอันสุดท้ายกันเลย อุ้ยสวยมากอันสุดท้าย มันได้โคตรสวย เฮ้ย อะไรอ่ะ ยังมีที่ไปอยู่เหรอ จะเปิดไปครับ โคตรช้าใช้สัตว์เลี้ยงตัวโปรดเลยดีกว่า ใช้สัตว์เลี้ยงว้ แหลกมากเลยครับเกมตอนนี้ โห เปิดเลยดีกว่าครับ เงินก็โคตรขึ้นช้าเลย เงินหมายถึงเงินเมื่อกี้นะ เงินในกล่อง ผมคิดว่าเกมนี้เกมสนุกนะ ไกลมาก กล่องใหญ่กว่าเดิมอีกครับ จุดมุ่งหมายว่าเราจะไปโลกต่อไปแล้ว โอ๊ย เฮ้ยทุกคนเงินกระจายหมดเลยอะ เงินหายหมดแล้ว แป๊บนึงนะครับ โอ้โคตรเยอะเลยครับทุกคนไปแล้ว สัตว์เลี้ยงผมครบ4ตัวแล้วนะ นี่ครับว้า เงินเยอะมากเลยอ่ะ ป้าเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันมากเลยแล้วกันนะครับ มีคนบอกว่าให้กลับไปที่โลกหนึ่งนะครับป้ากลับไปที่โลกหนึ่งก่อนแล้วกันนะไปเลย ตอนนี้นะผมก็ถึงเกาะนี้แล้วนะครับไปกันเลยแล้วกันปิวแต่ผมจะไม่ตีกล่อง จะบ้าเหรอทุกคนผมก็ต้องตีสิปั๊บ ไปให้หมดเลยไป 1 2มาให้หมด อุ้ยเงิน
นี่แค่ของวิเศษชิ้นแรก เพียงฝีมือของมันมันยังพอที่จะทำลายทุกคนขนาดนี้ ตาก็อยากจะนึกเลยแล้วนะว่าถ้ามันได้ของวิเศษชิ้นต่อไป มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลุงเหลียงคะ ไหนๆเราก็มาด้วยกันถึงขนาดนี้แล้ว ลุงเหลียงช่วยตาให้ถึงที่สุดให้ได้แล้วกัน
พี่ของขวัญแหละทุกคน อุ้ย ลงเต็มเลย ไปดีกว่าครับไม่เปิดแล้วโคตรเปิดยาก ไป ตอนนี้เงินเราพอที่จะไปโลก3แล้วนะครับ ไปครับ ปามุย ในที่สุดก็มาโลก3ได้แล้วนะครับ เย้ มาโลก3ได้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า วันนี้ เล่นไกลมากครับ นานมาก